ถูกต้องแล้วครับ
อะนะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองโทรไปสอบถามดูเพราะเราจะให้จาก
ฮะ
25,000 ไม่ต้องค่ะหนังแท้แท้รุ่นโควีแบบนี้นะคะรับไปเลยนะคะสำหรับสมาชิกที่ร่วมเล่นกับเราในเดือนนี้เพียง
ครับ ครับ 3,900 บาทครับ
โอ้ยถูกมาก
ถูกจริงๆครับ
นะคะนี่คือรุ่นที่1สำหรับกระเป๋าสตางค์นะคะแต่ว่าคุณสมบัติของเขานี่หลากหลายมากสะพายแล่งก็ได้นะ
ฮะ อ่า
สะพายข้างเดียวก็ได้หรือแม้แต่จะเป็นสะพายหนีบ
ครับ สะพายสั้นสะพายยาว
ถูกแกะออก
นะครับได้หมด
เป็นถือไว้เฉยๆก็ได้
ครับโอ้โหสารพัดประโยชน์จริงๆครับ
นะคะ สารพัดประโยชน์สำหรับกระเป๋าสตางค์แล้วก็ใส่มือถือได้ด้วย
อืม
เป็นไงท่านผู้ชมค่ะเรียกว่านะคะยิ่งกว่าโดเรมอนอีกนะ
ดีไซน์มา ครับให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงๆนะ
ถูกต้องนะคะและอันที่สองนะคะไซส์กลางของเรานะคะก็คือ
ครับ
เป็นรุ่นที่เรียกว่านะคะสามารถที่จะใส่ได้กับทุกชุดเหมือนกันนะคะแล้วก็ทุกวัยทุกรุ่น
ครับ อ่า โอ้โหไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป
ทุ กโอกาส
ครับ
นะคะไม่หวือหวาจนเกินไปไม่อึมครึมจนเกินไปนะคะคือเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบอยู่ในเบสกลางสายกลางอ่ะเดินทางสายกลางอ่ะ
ฮะ อ่า ใช่และที่สำคัญครับ จะสะพายก็ได้
ค่ะ
จะหิ้วก็ได้จะคล้องแขนก็ได้จะอะไรก็ได้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะฮะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ แล้วที่สำคัญนะคะราคาค่ะ
ครับโอ้โห
ราคานะคะถ้าเราจะจำหน่ายต่างประเทศนะคะใบนี้นะคะบาโคนี่โควีนะคะข้างนอกก็หนังข้างในก็หนังทุกจุดทุกสายสะพายก็หนังหูหิ้วก็หนังนะคะหนังหมดทุกจุดนะคะหนังแท้ๆรุ่นโควีของเรานี้นะคะเราจะจำหน่ายใบนี้นะคะอยู่ที่
ครับ อืม ฮะ 48,000 บาทครับ
48,000 บาทสำหรับใบกลางของเรานะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ สีม่วงนะฮะ
แต่ถ้าเป็นสมาชิกค่ะ
12,500 บาทครับ
แต่ถ้าร่วมเล่นสนุกกับเราในเดือนนี้เอาไปเลยเพียง
6,900 บาทครับ
นี่ค่ะได้กระเป๋าหนังแท้ๆกับท่านผู้ชมค่ะ
โอ้โห
อย่าไปบอกราคาคนอื่นนะท่านผู้ชมลองให้คนอื่นเขาทาย
ฮะ อ่า
นะคะแล้วท่านผู้ชมนะคะจะภูมิอกภูมิใจเปรียบเสมือนได้ฟรี
โอ้เหมือนเราทำไมซื้อได้ถูกจัง
ถูกต้องนะคะถ้าเกิดว่าเราซื้อใบนี้ไปเพียงแค่ 6,900 บาทนะคะแต่ท่านผู้ชมนะคะ
<laughs> ครับ
ลองไปดูกระเป๋าเพื่อนเพื่อนซื้อมา 40,000 กว่าบาทนะคะถ้าเราจะซื้อแบบเพื่อนเนี่ยเราก็ได้หู
อ๋อ หู
6,900 นี่ได้หูมาอย่างเดียวนะคะไม่ได้ตัวกระเป๋า
<laughs> ครับ
อาจจะได้แค่ฝากระเป๋าปิด
เออ
นะคะแต่นี่เราได้ทั้งตัวนะคะสำหรับสมาชิกบาโคนี่เท่านั้น
ครับ ฮะ
สุดท้ายนะคะใบใหญ่นิดนึง
ครับ
มี3สี three tone นะคะ
ทรีโทนฮะ
ก็สามารถใส่ได้หลากหลายสไตล์นะคะทั้งวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่
ครับ โอ้
วัยผู้ใหญ่มากหน่อย
อ่า
นะคะเพราะมีทุกสีที่ base เข้ามา
ครับ
แล้วก็ทุกชุดก็ใส่ได้หมดเพราะว่ามันมีถึง3สีด้วยกัน
อ่า ใช่มีทั้งทนร้อนทนเย็นในตัวเดียวกันเลยนะครับ
ทนอึมครึม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะตัดกันอย่างลงตัวจริงๆนะคะใบนี้นะคะจัดจำหน่ายต่างประเทศอยู่ที่
69,000 บาทครับ
แต่ถ้าเป็นสมาชิกค่ะ
25,000 บาทครับ
และถ้าท่านผู้ชมร่วมเล่นสนุกกับเรานะคะสำหรับเดือนนี้นะคะง่ายนิดเดียวค่ะท่านผู้ชมนะคะรับไปเลยในราคาเพียง
8,900 บาทครับ
อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้กระเป๋าหนังรุ่นโควีหนังแท้แท้ 100% ราคาพิเศษแบบนี้นะคะไม่ยากค่ะท่านผู้ชมยากนี่ต้องเติม
ครับ
S
ฮะ
เพราะมันไม่ยากจริงๆมัน easy มาก่ๆอ่ะไป
ง่ายๆ ใช
โทรกันเลยดีกว่าจะได้รู้นะคะว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้กระเป๋าหนังสวยๆแบบนี้นะคะไป
ครับ อ่ะ อืม
ถือไปหยิบ
ครับ
ไปเป็นเจ้าของนะคะเบอร์นี้เบอร์เดียวค่ะ
โอ้โห ครับโทรมาเลยครับ024019599ครับ
เบอร์เก่านะคะ 02718 นี่ท่านผู้ชมขาพอโทรปุ๊บนะตอนนี้นะคะขอเปลี่ยนเป็น 024019599 จะได้เรียกว่านะคะ
ครับ 99ครับ ฮะ
1ไม่เสียอารมณ์
ครับสัญญาณชัดเจน
เพราะเบอร์เก่าเนี่ยสัญญาณเนี่ยนะคะเขาจะค่อนข้างมีปัญหา
อ่า
นะคะเราก็เลยเปลี่ยนเบอร์เพื่อให้ท่านผู้ชมนะคะ
ครับ
เรียกว่าไม่เสียอารมณ์เวลาโทรไปติดติดดับดับได้ยินไม่ได้ยินนะคะเอาเบอร์นี้นะคะรับรองว่าติดแน่นอนแล้วก็ไม่ติดติดดับดับสัญญาณดีค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วกรณีถัดไปถ้าสายหลุดกระทันหันนะคะทางแผนกที่รับสายอยู่นะคะก็คือทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์นะคะที่สามารถโทรกลับหาท่านผู้ชมได้เลย
ใช่ อ่า ครับ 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 ใช่เขาเรียกว่าโชว์เบอร์นั่นเอง
ถูกต้องนะคะเป็นระบบโชว์เบอร์นะคะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลใจเบอร์นี้นะคะโทรมาเถอะค่ะ 02
นะฮะ ครับ ครับ 4019599ครับ
ค่ะเท่านั้นไม่พอ
ไม่พอฮะ
ถ้าอย่างนี้เขาจะไม่เรียกว่าพิเศษนะคะเพราะว่าท่านผู้ชมเนี่ยได้ราคาพิเศษไปละ
ครับ ฮะ
การเป็นสมาชิกต้องยิ่งยวดของความพิเศษเรียกว่าต้อง
อืม
top up ขึ้นมาอีก
ครับนอกจากได้กระเป๋าแล้วได้อะไรอีกฮะ
ค่ะ ได้นี่ค่ะ เซรั่มทองคำแน
โอ้โห เซรั่มทอง่คำ
เพราะท่านผู้ชมบอกโอ๊ยคุณซูซานอยากใช้เหลือเกินราคาเท่าไหร่เอามาจัดจำหน่าย
ฮะ ครับ อ่ะ
ไม่ต้อง
ยากไหมเนี่ย
ไม่ยากเพราะให้ฟรี
ครับ ให้ฟรีเลย
ให้ฟรี
โอ้โห
ให้ฟรีจริงๆนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่านะคะตัวเซรั่มทองคำนี้นะคะ
ครับ
เราจะไม่เปิดตัวนะคะแล้วเราจะไม่จัดจำหน่ายเราไม่ขายท่านผู้ชมจนกว่าเราจะเปิดตัวแต่ท่านผู้ชมขอเรามาเยอะเราก็ต้องดึงออกมานะคะให้ฟรีกันไปก่อน
ครับ
เพื่อที่จะได้ให้ท่านผู้ชมได้สัมผัสว่ามันดีจริง
อืม
พิสูจน์แล้วจริงๆเปิดตัวมาปุ๊บปั๊บท่านผู้ชมก็จะต้องจองก่อนเพื่อนเพราะว่านะคะเราได้ข่าวมาแว่วๆนะคะว่าถ้าเกิดเราเปิดตัวเมื่อไหร่หลายๆคนจะเรียงคิวจอง
อ่า ใช่ โอ้โหงั้นบอกชื่อเขาเลยดีกว่าไหม
ค่ะบาโคนี่รุ่นมิราเคิลนะคะ Gold Caviar with Pearl
บาโคนี่นะครับ ครับนี่เลย โอ้โห
Serum
พูดถึงเนี่ยมี3ส่วนผสมหลักเลยนะคุณซาน
เป็นไง ถูกต้องค่ะ
นะครับประกอบด้วยทองคำแท้บริสุทธิ์นะครับแล้วก็
ค่ะ ถูกต้องช่วยอะไรคะ
นี่ช่วยในเรื่องของการให้สารอาหารกับผิวนะครับให้ผิวพรรณเราสดใสนะครับเต่งตึง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับแล้วก็ตัวที่2นะครับมีไข่ปลาคาเวียร์
ก็เดี๋ยวคุณกบนิดนึงถ้าอย่างนี้ก็จะช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของคนที่นอนพักผ่อนน้อย
ใช่ให้ผิวพรรณเราสดใสมีชีวิตชีวา
อ๋อก็เหมือนกับดึงความเฟรชดึงความสดใสเราขึ้นมา
ใช่ครับ
บางคนนะคะอาจจะนอนน้อยดื่มน้ำน้อยพักผ่อนน้อยไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะก็เลยทำให้ผิวของเราเสื่อมโทรม
อ่า ครับ อืม ผิวโทรมนะฮะ
เราก็จะฉุดความโทรมนี่แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะให้มันขึ้นมาสดใส
ครับ <laughs> ฮะ
นี่นะคะก็คือคุณสมบัติของตัวทองคำแท้
ครับใช่
แล้วต่อจากนั้นนะคะส่วนตัวผสมที่สองก็คือ
ไข่ปลาคาเวียร์ครับ
อันนี้ช่วยอะไร
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าช่วยให้ผิวหน้าของเรานะครับเรียบแล้วก็เนียนนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวนั่นเอง
ค่ะ โอ้ ค่ะ เคยเห็นนะผิวบางคนนะคะท่านผู้ชมไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าไม่เรียบเนียน
ฮะ ฮะ อืม
ท่านผู้ชมเคยเห็นไหมคะว่าผิวที่แบบ คือมันเหมือนกับว่า
ไม่ค่อยมีปัญหานะ
มันบางทีไม่มีปัญหาเลยนะแต่ว่าไม่เรียบอ่ะคือผิวเหมือนกับผิวหยาบหยาบผิวไม่ผิวขรุขระหน่อยอ่ะแต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาว่ามีสิวมีฝ้าอะไรเงี้ย
ครับ ไม่เนียน ครับ ครับ ครับรูมขนอาจจะกว้างนะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนะคะไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเขาจะไปทำให้รูขุมขนเรากระชับแล้วก็เล็กลง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะจะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเรียบ
แล้วก็เนียนแล้วก็ใส
แล้วก็ตึงแล้วก็เนียนแล้วก็ใสที่สำคัญนี่คือคุณสมบัติของไข่ปลาคาเวียร์
อ๋อ คาเวียร์ครับ
และตบท้าย
ตบท้ายตัวนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะเพราะว่านี่คือกรดอะมิโนโปรตีนของไข่มุกครับเข้าไปซ่อมแซมบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูผิวนะครับ
ค่ะ ไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงทำให้ผิวหน้าเราใสเพราะว่ามีตัวที่ช่วยยับยั้งในเรื่องของการสร้างเม็ดสีผิวด้วยนะฮะ
นี่นะคะเม็ดสีผิวก็คือเม็ดสีเมลานินนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถป้องกันเกี่ยวกับในเรื่องของการเกิดฝ้ากระได้ด้วยนะ
ครับ อืม
นะคะแต่ไม่ได้แก้ไขนะคะป้องกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะคุณสมบัตินะคะที่เรียกว่าสุดยอดเนี่ยมารวมอยู่ในตัวเดียวกันแต่ท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลใจตอนนี้นะคะไม่ต้องซื้อค่ะเราแจกฟรี
ครับ ครับ โอ้ จากฟรี
แน่นอนนะคะถ้าท่านผู้ชมนะคะอยากรู้นะคะแล้วก็อยากได้อยากไปสัมผัสเหลือเกินอีเจลทองคำนี่มันเลิศมันดีอย่างไรนะคะอันนี้ขอเกริ่น
โอ้โห ครับ อืม ฮะ ครับ
สัมผัสแรกเท่านั้น
อืม
รู้สึกได้เลย
รู้สึกได้เลยครับ
ไม่ต้องนานนะ
ไม่ต้องรอคุณซานเขาเรียกว่าทา
นี่อ่ะ หยดให้ดูหน่อยดีไหม
ดีครับเซรั่มใสๆเลยนะครับ
นี่นะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็มีเนื้อทองคำนะคะ
ในหยดของเซรั่มนะครับจะมีทองคำอนูเล็กๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นนาโนทองคำครับคุณซาน
นี่ นาโน นี่นะคะ
นะครับ
เนี่ยท่านผู้ชมคะผิวของเรานะคะพอเขาได้สัมผัสนะคะกับตัวเซรั่มทองคำแล้วเนี่ย
ครับ มันจะวืดเข้าไปเลยครับ
นะคะมันจะซึมเข้าไปนะคะแล้วก็ยิ่งผิวถ้าเราแบบว่าอาจจะแห้งเป็นขุยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ แห้งๆกร้านๆนะฮะ
มันก็จะเพิ่มความชุ่มชื้น
ครับมันจะนิ่มตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ
นะคะ ครั้งแรกเลยพอสัมผัสเสร็จปุ๊บนี่ค่ะท่านผู้ชมก็ซึมหมดละท่านผู้ชมแตะบนเนื้อผิวที่เราได้สัมผัสเซรั่ม
ใช่ ครับ ฮะ ครับ
นิ่มเลย
ครับแล้วสังเกตนะครับไม่มีความมันวาวอยู่เลย
เนียนเลย ค่ะ ไม่
ไม่เหนอะหนะนะครับ
มีค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
เห็นไหมฮะ ไม่เหนอะหนะโอ้ยใสขึ้นเลย
มันจะใสขึ้นเห็นไหมโอ้ยตายแล้วเห็นเส้นเลือดเลย
ครับ <laughs>
ใครอย่าเอามีดมากรีดนะคะเดี๋ยวโดนเส้น
ใสจริงๆฮะ
ใสจริงๆท่านผู้ชมแล้วก็มันสัมผัสแรกคือความนิ่มความนวลความเนียนเลยทันที
ครับ โอ้ไม่มีเหนอะหนะไม่มีมันไม่เยิ้มนะฮะ
ไม่มีค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นนะคะท่านผู้ชมตัวนี้ไม่ต้องซื้อไปพิสูจน์กันแบบฟรีๆอ่ะอยากรู้ใช่ไหม
ครับ อ๋อ ครับ
แน่นอนค่ะต้องเบอร์นี้ไปสอบถามค่ะ
ครับ 024019599 ครับ
เอาละค่ะนี่ก็คือ barcony นะคะตัวรุ่น Miracle นะคะเซรั่มทองคำของเรานั่นเองนะคะ
ครับ
ได้ทราบเบอร์ได้อะไรกันไปละทีนี้นะคะหลายๆท่านอยากทราบเหลือเกินคุณซูซานคุณกบขาบาโคนี่เนี่ยทุกคนรู้จักไปทั่วฟ้าเมืองไทยแล้วตอนนี้
อืม
เอ๊ะทำไมถึงรู้จักอ้าวก็มีโฆษณาสิคะ
อ๋อ
เพราะจริงๆเรามีของดีอยู่กับมือแล้วเราไม่ประชาสัมพันธ์ให้คนอื่นรับทราบเนี่ยก็จะไม่มีใครรู้
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะทางบาโคนี่ก็เลยมองแล้วก็เล็งเห็นถึงความสำคัญนะคะของผู้ที่เรียกว่าอาจจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆอยู่ในตัวอย่างเช่นมีร้านอาหารที่อร่อยมากนะคะแล้วก็
ฮะ อืม
มีนะคะเรียกว่ามีไอเดียนะคะความคิดสร้างสรรค์
ครับ ฮะ
ที่อาจจะเอากระป๋องนมเขาเรียกอะไรนะกระป๋องเบียร์
ครับ
นะคะแต่เอามา adapt ทำเป็นงานศิลปะแต่ว่าไม่รู้จะไปขายที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ไหมครับ
อะไรอย่างเงี้ย
มีกิจการเป็นของตัวเองแต่ว่าเราทำออกมาแล้วไม่มีใครรู้จักเรา
ถูก อ๋อ
งานฝีมือเราก็งานดีๆนะแต่ว่าไม่มีใครรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนทำอะไรบ้างแล้วอยาก
ถูก ถูก อาหารก็อร่อยแต่ก็ไม่มีใครรู้นะคะว่าเราทำอร่อยขนาดนี้คุกกี้นี่สุดยอด
เออ ครับ โอ้โห
กินไปแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะแม่ นะคะพอ กัดเข้าไปคำนึง
กัดเข้าไปปุ๊บโอ้โห
กรุบ
ครับ
ท่านผู้ชมตายไม่เคยกินคุกกี้อร่อยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
คืออันนี้เราต้องแบ่งปันนะคะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเรื่องอาหารเรื่องของรับประทานเนี่ยนะคะเรียกว่า
ครับ
ใครๆก็อยากจะรับประทานอยากชิมอ่ะ
อยากกิน
อ๋อแต่เราก็บางทีคนบริโภคก็ไม่รู้
<laughs> ครับ
ว่าคุณอยู่ตรงไหน
อ่า
นะคะไอ้ คนจัดจำหน่ายก็ไม่รู้ว่าผู้บริโภคอ่ะอยู่มุมไหน
ว่าจะทำยังไง ใช่
โอ้นะคะเอาอย่างนี้ค่ะเราก็เลยขอเป็นสื่อกลางในการขอประชาสัมพันธ์นะคะท่านผู้ชมค่ะตอนนี้มีติดต่อมาเยอะ
ครับ ฮะ ครับ
นะคะโดยเฉพาะมีที่หนึ่งนะคะอยู่แถวแถวหัวหินนะ
อ่า
ทำเกี่ยวกับคุกกี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นืคุกกี้ที่อร่อยมากเริ่มแรกเนี่ยเราไม่เชื่อนะ
อ ม ครับ ฮะ
ซูซานเลยบอกว่าส่งมาให้ชิมหน่อยได้ไหม
อา
เขาส่งมาค่ะท่านผู้ชมตาย
ครับ เป็นไงฮะ
มันเป็นแบบ ท่านผู้ชมเชื่อไหมมันเป็นคุกกี้ที่แบบว่าพอกรุบเข้าไปแล้วใช่ไหมคะมันจะเป็นเหมือนกับประมาณว่ามันจะมีคล้ายๆกับพวกพืชพันธุ์อะ
ฮะ กรุบๆเหรออ๋อธัญพืช
พืชพันธุ์ ธัญพืชต่างๆเนี่ยมันจะรวมอยู่ในนั้นอะ
ธัญญาหาร อ้อ
มันจะมีทั้ง เรียกชื่อไม่ถูกอะค่ะท่านผู้ชมมีลูกเกดด้วยมีอะไรเงี้ยมันมีเยอะแยะเลย
ฮะ หลายอย่าง อืม
แล้วเวลาเรากัดกุ๊บเข้าไปนะมันจะไม่ใช่เจอแค่เนื้อของเนื้อแป้งใช่ไหมคะมันจะเป็นแป้งคุกกี้ใช่ไหมปกติเรากินคุกกี้มันจะรู้สึกแบบว่าพอกินสักพักเราจะคอแห้ง
ครับ ครับ อา
แต่อันนี้นะคะพอเราทานเข้าไปนะท่านผู้ชมค่ะบางทีมันก็นุ่มบางทีมันก็กรอบไอ้ตรงนุ่มนี่คือไปโดนลูกเกด
อืม ครับ
พอไอ้ตรงกรอบมันก็คือเนื้อของแป้งแล้วก็จะไปโดนพวกเม็ดธัญพืชอ่ะ
อา มันอาจจะเป็นพวกอะไรนะเขาเรียกว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์หรือว่า
อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมดูสิพอพูดแล้วกลืนน้ำลาย
ครับ โอ้โฮ
คือมันอร่อยพอทานเข้าไปนะกุ๊บกุ๊บกุ๊บ
ครับ
พอกินอุ้ยตายแล้วหวานไม่หวานมากเกิน
อะฮะ
นะแล้วก็ไม่จืดเกินคือมันกำลังดีอ่ะ
ครับ โอ้โฮ
แล้วพอตบท้ายนะคะท่านผู้ชมค่ะกับนมสักแก้วหนึ่งหรือกาแฟสักแก้วหนึ่งหรือชาสัก
ครับ อืมกับเครื่องดื่มที่เราชอบ อะ
มันสุดยอดค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวซานจะเอามาออกอากาศให้
ครับ โอ้โฮงั้นเราต้องเอามาออกแล้วนะครับ
แล้วไม่มีขายนะเขารับทำส่งให้ Delivery ทั่วประเทศ
อ๋อ
เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยท่านผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นสมาชิกบาโคนี่คือใช้ผลิตภัณฑ์บาโคนี่ดูชมรายการอยู่บ้านเป็นแม่บ้านนะคะเป็นแม่บ้านไม่ได้ออกไปไหนนะคะแล้วก็เลยแบบว่าหาสูตรคิดสูตรเอาเอง
ครับ อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ โอ้
โอ้จนแบบเนี้ยก็เลยไม่รู้จะประชาสัมพันธ์ที่ไหนเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราเอามาประชาสัมพันธ์ให้
ครับ มาติดต่อมาเยอะมากคุณซานแล้วก็มีพวกที่ทำแบบมุ้งลวดเหล็กดัดอะไรอย่างเงี้ยมีติดต่อเข้ามาด้วยนะเอออยากประชาสัมพันธ์ว่าร้านอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรบ้าง
ติดต่อมา ค่ะ อ๋อ และที่สำคัญท่านผู้ชมขอเมานิดนึง
ครับ ครับ
จำคุณหญิงได้ไหม
จำคุณหญิงอ๋อ
ที่เป็นแฟรนไชส์เขตมีนบุรีอ่ะ
จำได้จำได้ครับ
คุณหญิงของเรานะคะท่านผู้ชมค่ะเขามีธุรกิจของเขาอยู่
ครับ อืม
บาโคนี่เนี่ยเป็นธุรกิจที่สอง
ครับ
นะคะที่เป็นที่สองของธุรกิจครอบครัวแต่ธุรกิจครอบครัวหลักๆของเขาเลยที่ทำมาตลอดเนี่ย
ธุรกิจหลักของเขา ครับ ฮะ
ก็คือในเรื่องของการรับเหมา
อื
โอ้นะคะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารับเหมาทั้งในเรื่องการต่อเติมการตกแต่งการสร้างตึกสร้างบ้านแล้วก็รวมไปถึงนะคะการนำเข้าเกี่ยวกับพวกเครื่องสูบน้ำ
ม ครับ ฮะ อา
ทั้งโรงงานนะคะทั้งที่บ้านนะคะทั้งตึกอาคารสูงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ
เขาก็บอกว่าจริงๆเขาก็มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์ส่วนหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้นะคะเขาก็เลยบอกเดี๋ยวขอติดต่อ
ฮะ ติดต่อมาแล้ว <laughs> ครับ
ติดต่อมาแล้วนะคะแล้วก็อยากจะมาเหมือนกับ อยากให้สมาชิกบาโคนี่ที่ชมอยู่เนี่ยนะคะอาจจะประมาณว่า
ครับ
เผื่อแบบ
ถ้าใครมีปัญหา
อยากจะต่อเติมบ้านอยากจะอะไรเนี่ยนะคะท่านผู้ชมส่วนใหญ่จะกลัวผู้รับเหมา
ครับ อา ครับ
ว่าพอเวลาจ่ายปุ๊บมันหายไปเลย
เออ
เพราะว่ามันจะจ่ายเป็นงวดใช่ไหมงวดแรกต้องจ่ายก่อนไงพอจ่ายปุ๊บหายตัว
ครับ อา ครับ
อย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเราเป็นครอบครัวแล้วเขามีตัวตนแล้วเขาก็ที่สำคัญเขาเป็น
อา แฟรนไชส์ของเราด้วย
เหมือนกับเป็นแฟรนไชส์ของบาโคนี่นะคะความน่าเชื่อถือเนี่ยมันก็คือหาตัวเจอเอาเงี้ย
โอ้โฮ อา
หาตัวเจอแน่